ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมนะครับนำเหรียญรุ่นรวยตลอดนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ ถือว่าเป็นเนื้อที่สุดยอดนะครับ ทางด้านมวลสารนะครับ เนื้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ขอบ เขาจะเป็นสีประมาณนี้ครับ ขอบสีเหลือง นะครับ ลักษณะด้านหน้านะครับ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เพราะว่าเนื้อชนวนที่ รวบรวมมวลสารจากทั่วประเทศประมาณ700กว่ารายการ นะครับ แล้วก็มีแผ่นจานจากเกจินะครับ ทั้ง9เกจิ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นจานเงิน ทองฝาบาททองเหลืองนะครับ หรือทองแดงนะครับ ตะกั่วนะครับต่างๆค่ะ แยกมาแล้วนะครับ ก็มาหลอมรวมนะครับ มาเป็นเนื้อชนวน รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่า แค่ชนวนนะครับ แค่เนื้อชนวนนี่ครับบ่าวป้อม นะครับ ได้นำรุ่นรวยตลอดรุ่นแรกนะครับ ที่ตอนที่เป็นมวลสารนะครับปลุกเสกไปแล้ว3วาระนะครับ ก็คือวาระที่1นะ หน้า พระธาตุพนมนะครับ โดยหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับ เป็นประธานในพิธีนะครับ แล้ววาระที่2นะครับ ที่วัดป่าโสพลธรรมารามนะครับ โดยพระอาจารย์ชาตรีประภัสโรนะครับ แล้วก็วาระที่3ณหออาสนะคำนะครับ เจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ โดยปู่เขียวคำชะโนดนะครับ นี่คือปลุกเสกมวลสาร นะครับ แล้วในส่วนของ เหรียญนะครับบ่าวป้อม เสร็จตอนประมาณปลายเดือน นะครับ ปลายเดือน กันยานะครับ ก็ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าปลุกเสกไปแล้วนะครับ2วาระแล้วก็อีกวาระนะครับ วาระที่3ก็จะที่ลานสัตตพญานาคราชนะครับ นครพนมนะครับ จะเป็นพิธีบวงสรวง นะครับพญานาคนะครับ ไหนๆก็เอาเนื้อชนวนนะครับ มาให้ FC ทุกท่านนะครับ มาชมแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่งโค้ดกันด้วยนะครับล่วงหน้านะครับ บอกเลยว่า สุดๆทั้งพุทธคุณและมวลสารนะครับ มวลสารนี่ก็คือสุดๆเลยนะครับ จากทั่วประเทศ แล้วพิธีนะครับก็ถือว่าสุดๆเหมือนกันนะครับ ด้วยงานที่ตั้งใจเต็มร้อย องค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนจัดสร้างนะครับ ตามรายการจอง 1,999 องค์นะครับ แต่เนื้อมหาชนวน นะครับ จริงๆนะครับที่สร้างที่ไม่มีหน้ากากจะมีจำนวนทั้งสิ้น 1,795 องค์นะครับ ในมือบ่าวป้อม ซึ่งเนื้อชนวนนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ บอกเลยว่า สี จะต่างกันนะครับ สีด้านหน้าคือจะต่างกันไปนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ คือจาก เชื้อนะครับเขาเรียกว่าจากชนวนนะครับที่ได้มานะครับ แต่วิธีสังเกตได้ง่ายนะครับ เนื้อชนวนดูยังไงครับ ดูขอบนะครับ ขอบก็จะประมาณนี้นะครับ ออกเหลืองนะครับ มาดูตำแหน่งโค้ดกันเลยนะครับ ที่เห็นนะครับตำแหน่งโค้ดของเนื้อชนวน นะครับจัดสร้างทั้งหมด 1,797 เหรียญนะครับจะมีเลขกำกับนะครับตรงทางด้านไหล่ขวาของหลวงปู่นะครับ นี่โค้ดด้านหน้ามีตัวเลขด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นโค้ด นะครับมีโค้ดยันหน้ามหาเศรษฐีนะครับตรงศีรษะพญานาคด้านซ้ายนะครับ นี่คือเนื้อชนวนนะครับตำแหน่งการตอกโค้ดจะ เป็นแบบนี้นะครับ ดูมุมข้างนะครับ สวยคมชัดนะครับ นี่หน้าตรงนะครับเหมือนมองหลวงปู่ มองมาที่เรา ส่องกล้องหน่อยนะครับดูตาเปล่าใช่ไหมนะครับดูส่องกล้องนะครับ ซูมนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ยบ่าวป้อมส่องผิดข้างขออภัยครับ นะครับดูครับเหมือนนะครับ หลวงปู่นะครับมองมาที่เรา นะครับด้วยใบหน้านะครับรอยยิ้มแห่งความเมตตานะครับ ลายเส้นนะครับคมชัดลึกนะครับคำว่ารวยตลอด นะครับร้อนนี้นะครับสวยๆ ตัวเลขนะครับกำกับจะเป็นเลขไทย นะครับเป็นเลขไทย นี่ด้านนี้ครับ โค้ด ก็อยู่ศีรษะพญานาคนะครับด้านซ้าย นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ นี่คือเนื้อชนวนนะครับแล้ว เนื้อชนวนนี้ครับรายการที่12นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรายการลุ้นนะครับคือลุ้นทุกเนื้อนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยจะถามว่าเอ๊ะบ่าวป้อม บูชาเท่านี้เช่าเท่านี้นะครับ บูชาเท่านี้นี่ได้4เนื้อ4เหรียญเหรอไม่ใช่ครับเป็นรายการลุ้นครับลุ้นหน้ากากนะครับ ในส่วนนี้นะครับเหรียญที่2นะครับที่บ่าวป้อมไม่ชมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับหน้ากากเงิน นะครับดูหน้ากากเงิน ลงกล้องให้ดูเลยครับนี่ นะครับสวยนะครับคมชัด ต้องเอาไปส่องเองครับแล้วจะรู้ว่าสวยแค่ไหน นะครับสมดังความตั้งใจ ด้านหน้าของเนื้อที่มีหน้ากากนะครับบอกเลยว่าไม่มีเลขโค้ด แต่เลขโค้ดนะครับ ของเนื้อมหาชนวนจะอยู่ ด้านหลัง นะครับดูนะครับก็จะมีโค้ดนะครับตำแหน่งโค้ดยันหน้ามหาเศรษฐีนะครับอยู่ด้านศีรษะด้านซ้ายของพญานาคและโค้ดตัวเลขนะครับอยู่ทางด้านขวาของศีรษะพญานาค นะครับโอ้สุดยอดนะครับ
ไม่ดูที่เขา
ครับสำหรับรายการนี้นะครับบอกเลยนะครับว่า มวลสารสุดๆนะครับพิธีก็สุดๆเหมือนกันนะครับ อีกรายการหนึ่งนะครับเป็นรายการลุ้นนะครับต่อมาก็คือเป็นรายการลุ้นหน้ากากผิวไฟเนี่ยนะครับบ่าวป้อมมองสวยนะครับ สวยคมชัดนะครับอาจจะที่เป็นที่มุมกล้องนะครับ ลงกล้องส่องให้ดูดีกว่า นะครับ ดูลักษณะใบหน้านะครับ ใบหน้า จมูกนะครับโด่งๆนะครับ ตำแหน่งต่อโค้ดนะครับจะเนื้อชนวนนะครับ หน้ากากผิวไฟในมือบ่าวป้อมตำแหน่งต่อโค้ดนะครับจะเห็นว่า ยันนะมหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรงศีรษะพญานาคด้านซ้าย นี่ครับ แล้วก็ตัวเลขกำกับนะครับอยู่ทาง ด้านขวานะครับชัดๆนะครับด้วย ใบหน้านะครับที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับพระสายวัดป่าสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นะครับ กับด้านหลังความหมายนะครับของยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ ยัน นะครับสุดยอดอีกยันหนึ่งนะครับว่า พญานาคซ้ายขวานะครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์โชคลาภนะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับแล้วก็ เลข168นะครับเป็นศาสตร์ตัวเลขที่ บ่งบอกถึงความมั่งคั่งนะครับหรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือรวยทางเดียวนะครับและก็นี่ครับเป็นภาษาจีนนะครับ เป็น ออกเสียงฮ่องกงนะครับฮกลกซิ่วนะครับหรือรวยตลอดชาตินะครับซึ่ง นำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับมาไว้ในเหรียญนะครับเพื่อ ให้ทุกท่านนะครับ ได้พุทธคุณนะครับเต็มร้อย นะครับหน้ากากก็สวยเงานะครับ ที่อาจจะเป็นแสงไฟหรือมุมกล้องแต่บ่าวป้อมนะครับสองกล้องให้ดูเมื่อกี้แล้วสวยมากนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นรายการลุ้นในเนื้อมหาชนวนนะครับ ในมือบ่าวป้อมนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับหน้ากาก ทองทิพย์นะครับ ดูนะครับ ส่องกล้องนะครับดูใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของหลวงปู่นะครับ สวยมากครับสวย ตำแหน่งโค้ดนะครับอยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับ โค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรง ศีรษะพญานาคด้านซ้ายนะครับตัวเลขอยู่ ตรงศีรษะพญานาคนะครับด้านขวา จำนวนการสร้างนะครับเนื้อเงินพูดผิดนะครับ เนื้อชนวนหน้ากากเงินนะครับองค์นี้นะครับเนื้อชนวนหน้ากากผิวไฟเนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์สวยปานทองคำ นะครับจำนวนการสร้างเพียงแค่อย่างละ68เหรียญเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าพุทธคุณสุดๆนะครับตำแหน่งโค้ดเลขนะครับมีกำกับทุกเหรียญนะครับตามที่บ่าวป้อมได้ส่องให้ดูไปแล้วนะครับคือถ้าเหรียญที่ ไม่มีหน้ากากในเนื้อชนวนนะครับก็คือจะมีเลขนะครับปรากฏอยู่ด้านหน้าตรงไหล่ขวาส่วนเหรียญที่มีหน้ากากนะครับจะมี โค้ด ยันนมหาเศรษฐีนะครับอยู่ทางศีรษะด้านซ้ายตัวเลขกำกับอยู่ทางด้านขวานะครับทุกเหรียญจะเหมือนกัน ท่านใดนะครับยังไม่รีบจองก็ เดือนตุลานะครับเดือนนี้ยังเป็นราคาจองอยู่ครับแต่ต้นพฤศจิกานะครับพระเสกเสร็จนะครับบอกเลยว่าบวกแน่นอน นะครับ ท่านใดยังไม่ทันจองนะครับรีบจองอ้อลืมบอกนะครับสำหรับรายการยกลังนะครับ รายการยกลังถ้าสำหรับรายการยกลังนะครับบอกเลยว่ามีอีกนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมให้ชม สำหรับรายการยกลังนะครับหลายคนสงสัยว่าอะไรคือยกลังนะครับยกลังภาษาพระเขาบอกว่า100เหรียญเท่ากับ1ลังนะครับซึ่งถ้าท่านใดนะครับยกลังบอกเลยว่า นะครับมีสมนาคุณยกลังอีกนะครับซึ่งจำนวนสมนาคุณยกลังนะครับจัดสร้างเพียง59ชุดเท่านั้นเองนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ในมือบ่าวป้อมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ หลังเรียบ ตอกเลข168 9รอบหรือ9ครั้ง นะครับมาดูกัน ด้านหน้านะครับด้านหน้า นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับเนื้อเงินของหลวงปู่ เป็นสมนาคุณยกลัง จะมีตอกนะครับโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับหลังดอเด็ก และตอกโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับตรงรอเรือ นะครับ หลังเรียบนะครับเนี่ยครับบ่าวป้อมบอก168นะครับคือเลขตัวนี้ครับ168นะครับ9ครั้ง นะครับ9รอบ แล้วก็จะมีนะครับโค้ด ยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ข้างล่าง แล้วจะเลขกำกับนะครับอยู่ตรงกลาง เนื้อเงินหลังเรียบตอก1689รอบจัดสร้างเพียง59เหรียญ ครับสร้างน้อยกว่า รายการจอง ความพิเศษคือ168 9รอบหรือถ้าจะเป็นสื่อภาษานะครับ168นะครับเลข168ก็เป็นเลขที่สุดยอดนะครับเลขมงคลของจีนนะครับ ก็คือเป็นเทพเจ้าจีนแทนความเป็นมงคล3ประการของจีนตามตำราศาสตร์ฮวงจุ้ยเขียนเรียกว่าฮกลกซิ่วนะครับคืออำนาจวาสนาเงินทองและอายุนะครับ ก็คือฮกลกซิ่วนะครับก็คือเป็นภาษาจีนนะครับส่วนภาษาฮ่องกงว่าหย่าโหลฟัดนะครับแปลว่ารวยทางเดียวหรือรวยทั้งชาตินะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็9ครั้ง9รอบก็รวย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 ครับรวยแบบรัวๆนะครับ นะครับไม่เยอะครับ เป็นรายการสมนาคุณยกลังเท่านั้นนะครับไม่มี ให้จองนะครับก็คือถ้าอยากได้ต้องยกลังเท่านั้นนะครับ ถ้ากับบ่าวป้อมนะครับบ่าวป้อมบอกเลยว่ากับบ่าวป้อมนะครับรุ่นรวยตลอดนะครับครบ100เหรียญนะครับบ่าวป้อมจัดให้เลยนะครับสมนาคุณยกลัง อีกเนื้อหนึ่งนะครับเนื้อนี้ นะครับบอกเลยว่าสวย นะครับบ่าวป้อมมองทีไรก็สวย เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน เนื้อนวะหน้ากากเงิน ดูนะครับหน้ากากเงินคมชัดนะครับ เห็นอย่างนี้เป็นมุมกล้องนะครับ ตำแหน่งโค้ดด้านหน้าของเนื้อนวะหน้ากากเงินหลังเรียบตอก1689รอบนะครับรายการสมนาคุณนะครับ ก็จะ มีนะครับโค้ดยันน้ำมหาเศรษฐี ดูนะครับมีโค้ดยันน้ำมหาเศรษฐีนะครับตรงก่อนรอเรือนะครับแล้วก็ หลังต่อเต่า ตำแหน่งโค้ดด้านหลังนะครับก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวซูมให้ดูนี่นะครับ อันนี้ไม่ชี้ก็ได้เนาะ นะครับเหมือนกันครับก็คือจะเป็น168นะครับต่อ9รอบ นะครับต่อ9รอบแล้วก็จะมี เลขกำกับนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมียันโค้ดนะครับนามหาเศรษฐีเห็นไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9รอบ เนื้อ นวโลหะ หลังเรียบนะครับรายการสมนาคุณกับ เนื้อนวโลหะ หลังยันรายการจองต่างกันยังไง หลายคนก็คงจะเกิดความสงสัย บ่าวป้อมนะครับจะเอาเนื้อนวโลหะนะครับหน้ากากเงินมาให้ชม รายการนี้นะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับหน้ากากเงินนะครับเป็นรายการจองรายการที่6ส่องกล้องก่อนนะครับดูครับ ใบหน้ายิ้มแย้มลำพูนะครับสวยคมชัดนะครับ จะมีตอกโค้ดนะครับ ยันน้ำมหาเศรษฐีนะครับ หลังต่อเต่าหลังดอเด็กนะครับหลังดอเด็ก มาให้ดูใกล้ๆนะครับแล้วก็ มีตรงหน้ารอเรือนะครับ ตำแหน่งอันหนึ่งละที่แตกต่างคือหลังยัน ครับ หลังยันนะครับ มีเลขกำกับ อยู่ตรงศีรษะด้านซ้ายของพญานาค แล้วก็มีโค้ดนะครับยันน้ำมหาเศรษฐีอยู่ด้านขวา อันนี้ความแตกต่างระหว่าง นวะนะครับหลังเรียบกับนวะหลังยัน หลายคนบอกเอ๊ะหลังเรียบ แต่หลังเรียบบ่าวป้อมบอกเลยว่าเวลาเอาไปให้หลวงปู่จารนะครับสวยครับ รอยจานขึ้นสวยมาก นี่ครับ สำหรับรายการนวะ หน้ากากเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่199เหรียญเท่านั้นเองยังเป็นราคาจองนะครับ ในเดือนตุลา อีกการหนึ่งนะครับที่ใกล้เคียงกันนะครับก็จะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหน้ากากเงิน องค์ในมือบ่าวป้อมนะครับเป็นเหล็กน้ำพีหน้ากากเงินนะครับลักษณะก็คือเป็นการตอกโค้ด นะครับด้วยมือนะครับไม่ได้ยิงเลเซอร์ นะครับดูครับ ทีนี้2นะครับจำนวนเหล็กน้ำพีหน้ากากเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่299องค์ จะมีตัวเลขโค้ดนะครับอยู่ตรง ไหล่นะครับด้านซ้าย แล้วก็มีโค้ดหน้ามหาเศรษฐีนะครับ อยู่ตรงคำว่ารวยแล้วก็ตรงหลังโดดิก ด้านหลัง นะครับด้านหลัง ครับด้านหลังครับก็จะมีโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรงศีรษะ ศีรษะด้านซ้ายนะครับของพญานาค ครับนี่คือความแตกต่าง หลายคนก็บอกโอ้ สุดยอดนะครับ ก็บอกเลยว่านะครับระหว่างเนื้อนวโลหะนะครับกับเหล็กน้ำพีนะครับผมบอกเลยว่าพุทธคุณนะครับ ของโลหะทั้งสองชนิดนี้นะครับสุดๆจริงๆนะครับ ถ้าท่านนะครับอยากรู้ท่านลองไปเปิดตำราดูนะครับว่าพุทธคุณของนวโลหะคืออะไร พุทธคุณของเหล็กน้ำพีคืออะไร มาดูรายการสมนาคุณนะครับอีกเหรียญนะครับ ในมือบ่าวป้อมองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงิน สร้างน้อยครับ59เหรียญครับ นะครับหลังเรียบนะครับหลังเรียบ ตอก168นะครับ9ครั้ง แล้วก็จะมีเลขกำกับตรงกลางครับแล้วก็โค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับตรงนี้ สำหรับ3รายการนี้นะครับในมือบ่าวป้อม นะครับ3รายการนี้นะครับในมือบ่าวป้อมนี่ ได้เฉพาะนะครับสมนาคุณยกลังเท่านั้นนะครับไม่มีในรายการจองจัดสร้างน้อยเพียงแค่59ชุดหรืออย่างละ59เหรียญ นะครับถ้าท่านใดสนใจครับคือยกลังครบ100เหรียญนะครับจะได้สมนาคุณยกลังด้วยนะครับเห็นไหมครับสวยคมชัดนะครับตั้งใจเต็มร้อย ตำแหน่งมีเลขมีโค้ดทุกองค์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับยังไม่ทันจองก็ทักหาบ่าวป้อมนะครับ ID Line 0812829968 นะครับบ่าวป้อมก็ ยังรับนะครับรับจองอยู่นะครับแต่ วันสุดท้ายนะครับของการรับจองก็29นะครับบอกไว้ก่อน29พิธีพุทธาภิเษกวาระสุดท้ายแล้วนะครับที่ คำชะโนดนะครับอัญเชิญเทวดาพญานาคโดยปู่เขียวคำชะโนดเซอร์ไพรส์นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากคำชะโนด นะครับ ท่านใดอย่าลืมนะครับสนใจจองนะครับจะจองแบบเป็นเนื้อเป็นรายการก็ได้นะครับรายการที่12นะครับเนื้อมหาชนวนหรือ สนใจนะครับครบลังนะครับพร้อม เหรียญสมนาคุณนะครับ1ชุดนะครับยก1ลังนะครับก็จะได้นะครับ1 2 3นี้นะครับด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับ ขอให้รวยรวยเด้อดังวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่ศูนย์จันทวโน แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ